สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราจะนำการคำนวณสูตรหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2563 นี้นะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นในวันนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักร้อยครั้งที่1บวกหลักสิบครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่4 3ครั้งนะคะบวก1บวก1นะคะท่านผู้ชม เราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างด้วยกันนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดวันที่1ธันวาคมนี้มีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้เป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับการคำนวณนะคะหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข7 7บวก2นะคะได้9 9บวก2 11 11บวก2 13 13บวก2 15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ57เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก57เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข2 2บวก2ได้4 4บวก3ได้7 7บวก3ได้10 10บวก3 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1นะคะได้4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก59สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ59เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก59 สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข7 7บวก5 12 12บวก0 3ครั้งก็12นะคะได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1ได้3 3บวก1นะคะได้4สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก38สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก38เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก38เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักร้อยครั้งที่1เลข1 1บวก8ได้9 9บวก5 14 14บวก5 19 19บวก5 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1ได้5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก40สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก40เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก40สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่1เลข1 1บวก5ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้10 10บวก2 12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1นะคะได้3 3บวก1นะคะได้4สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก46สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก46นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก46สำหรับตัวเลขเด่นเลข4หลัก10ล่างในงวดนี้นะคะคืองวดวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1ธันวาคมพศ2563นะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นในวันนี้นะคะสูตรคำนวณหลัก10ล่างนะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยนะคะหลักร้อยครั้งที่1เลข3 3บวก6ได้9 9บวก5 14 14บวก5 19 19บวก5 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออกเรารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข4เลข5และเลข6นะคะ สำหรับเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดวันที่1ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข4เลข5และเลข6นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ